เอาละครับกลับเข้ามาสู่บรรยากาศสดๆครับพี่น้องทุกท่านครับนี่ครับกับการแข่งขัน Toyo Tire Racing Car Thailand สนามปิดฤดูกาลครับโอ้โหเรียกว่าสนามแชมป์ประจำปีเลยทีเดียวนะครับ เราแข่งขันกันที่บุรีรัมย์นะครับพี่น้องที่เพิ่งตื่นมาแล้วมาเห็นว่าเขาทำอะไรกันตั้งแต่แปดโมงแข่งรถแล้วเหรอเขาแข่งแล้วนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับหรือละแวกใกล้เคียงนะครับเข้ามาชมที่สนามสดๆได้นะครับบรรยากาศดีครับอากาศสิบแปดองศาบอกให้หาที่ไหนนะครับปีหนึ่งนี่ประเทศไทยจะหนาวสักกี่วันนะฮะมาครับมาครับตอนนี้รุ่นต่อไปเฮ้ฮะเห็นกริดไหมฮะกริดสตาร์ทนะฮะเห็นโอ้โหดูเลขทะเบียนเลขเลยสามสิบเอ็ด
เป็นไงความสวยงาม ในรุ่นนี้
รุ่นต่อไป
ไม่อยากจะเอ่ย
แม่ ทำไมครับพี่โม
สามสิบเจ็ดคันตามรายชื่อ
โอ้ยสามสิบเจ็ดคันเลยเหรอ
ใช่
นะครับเดี๋ยวพี่โมขานชื่อให้นะครับเรียกว่าเยอะจริงๆนะครับยังไงครับนี่ฮะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกันก่อนดีกว่าครับพี่โมไม่ว่าจะเป็นยางโตโยไทครับ
อ่าฮะ ขอครับผมขอขอบคุณนะฮะรถยนต์ Isuzu D-Max ครับผม
ครับล้อโรต้า by เค พี เอส Accessory ครับ
Wise Automotive Liquid ครับ
พี ที ที Lubricant ครับ
ครับอ่ารวมไปถึง BRC Racing Car นะฮะ
ช่องนิวสิบแปดครับ
เอ็น วี ยางยนต์
นิโต Racing Performance ครับ
แล้วก็ร้านคลิปบ่ายเมกะไทยมินบุรีหนองจอก
อีซี ยู Shop ด้วยครับแหมพี่บางบอกแล้วครับมีครับพี่โม
อ่า
แม่พี่โมเขาบอกว่าป้ายมาไม่ครบ <laughs> อ่ะนั่นแหละครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับและสปอนเซอร์ใจดีอย่างนี้นะฮะได้ข่าวว่ายืนยันมาแล้วนะครับกับการแข่งขันปีหน้าครับปีที่สิบห้าใช่ไหมครับพี่โม
อ๋อ ปีหน้า อ่า ใช่ครับก็ยังคงยืนหยัดหกรอบเออหกสนามหกราวหกอ่าหกสนามสิบสองเรสนะฮะ
หกสนามสิบสอง race นะครับ เรียกว่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันแน่นอนนะครับ
อ่าฮะ
และได้ข่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะคลอดเดี๋ยวเราจะรายงานว่าเริ่มกัน
แล้ว
เอ่อเดือนไหน
อ่าสนามหนึ่งแต่แน่นอนว่ามีนาคมแน่นอนนะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ
อ่า ครับ
สนามหนึ่งของเราเดือนมีนาคมนะฮะแต่เราอุบวันที่ไปนิดนึงเอ็นแน่
ยืนยันแล้วครับ นะฮะ นี่เขาเรียกว่ายืนยันแล้วจากผู้จัดนะครับเรียกว่าสปอนเซอร์ทั้งหมดเนี่ยตกลงที่จะจัดต่อนะครับ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ครับที่รถกำลังลงสนามครับเป็นรุ่น C สิบแปด นะครับที่ ทั้งหมดสี่รอบสนามด้วยกันครับตอนนี้เขาเปิดหน้ายางก่อนครับเพราะมันหนาวมากครับดูครับสายไปสายมาครับลองช่วงล่างกันครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไม่เข้าครับเดี๋ยวหลุดพรวดออกไปฮะ อ่ะสวัสดีทุกคนครับพี่โมครับโอ้โหมีคนเชียร์น้องนุ่นผักกาด
อืม
นักล่าหมูกระทะ
ใช่
<laughs> เขาเขียนมาเนี่ย คุณพ่อ
เออลงทำการแข่งขันรุ่นนี้ด้วยหมายเลขหกสองนะดูให้ดีชุติการมวยดีอ่า
เหรอ จริงเหรอน้องน้องนุ่นเหรอ
อ่า
อ๋อลงด้วยเนาะนี่ครับเขาบอกเป็น เอฟ ซี เลยนี่ โอ้เชียร์น้องแฮร์รี่ควีนทั้งนั้นเลยครับคุณเลนมาซิก็เชียร์น้องแฮร์รี่ควีนนะครับคุณพ่อน้องของขวัญก็หกสองไม่ดังพังแน่นอน โอ้โหสวัสดีคุณพ่อนะครับ
อันนี้ครับรายชื่อขึ้นมาแล้วนะฮะในรุ่นของ
ครับ
ซี สิบแปด เนี่ย
ครับ
ดูจากหน้าจอกราฟิกนี้ไปก่อนเดี๋ยวเรามาขานรายชื่อตอนรถอยู่หน้ากิจสตาร์ทนะฮะ
อ่าเดี๋ยวผมทักทายทุกคนก่อนอ่าทักทายเจ้าเต็กด้วยนะครับนี่สวัสดีคุณนรพงศ์นะครับสวัสดีพิธีกรครับพี่โมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับคุณแหม่มเตือนใจครับบอกโบนัสสู้ๆครับสี่เก้าหกอ่าผมพูดให้นะสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับเจ้าสำนักทรโตะมาแล้วฮะสุนทรเจริญสุขนะฮะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาจันทรจันทร
ครับสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับพี่ป๊อปพี่โมครับ เอฟ ซี Racing Car Thailand เยี่ยมมากเลยฮะน่ารักจริงๆครับคุณคุณอะไรเนี่ยโอป้าเหรอคุณโอบอะคุณโอบ
อ่า
นะครับ ทักทายกันเข้ามาครับโอ้โหเขาบอกว่าเสม็ดชัดเจนพี่โม คุณวันนาฮะบอกเสม็ดชัดมากเลยค่ะโอ้ยวันไหนอยากไปเที่ยวเสม็ดจัง
เสร็จไหม
ไม่รู้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอยากไป
ถามหน่อยเสร็จไหม
นะฮะ ดุเดือดกันแต่เช้านะครับนี่ฮะทาคุมิโอกามินะฮะเจ้าเต็กนะฮะตื่นแล้ววะตื่นยัง ตื่นแล้วมาสนามได้แล้ว นะ <laughs> โอ้
อ่าเดี๋ยวขอประกาศล่วงหน้านะ
นะครับ
ซี หกห้า Racing Club ซี เจ็ด เค Car
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีเจ้าปอนะครับวรากรภูลเพิ่มนะครับ
สินค้าสปอนเดอร์มาปฐม ประกาศ รถแข่งรุ่น ซี หกห้า
แหมวันนี้รถของเขาสีฟ้ามาเลยทีเดียวนะจ๊ะ
รถแข่งรุ่นซีเจ็ดนะ สินค้าสปอนเดอร์มาปฐมด่วน
นะครับสวัสดีปอนะเมื่อวานก็ขึ้นโพเดียมไปนะครับ อ่าสวัสดีคุณแหม่มเตือนใจครับเชียร์ยี่สิบแปด เอ ซี Delco เซฟโซนิกอ๋อน้องผู้หญิงใช่ไหม
อ๋อ อ่าอ่าเอซิโดโก้เมื่อวานก็เห็นอยู่นะฮะ
ผู้หญิง เอ ซี Delco เห็นเห็นอยู่เมื่อวานก็ได้รางวัลนะ
เชียร์หกสองหกสอง
นะจ๊ะ โอ้โหเรียกว่าความยาวของสนามช้างเนี่ยมันเยอะจริงๆครับพี่มันกว่ามันยาวอ่ะสี่กิโลครึ่งแป๊บเดียวเห็นไหม
สี่จุดห้าห้าสี่อ่า
วิ่งสี่รอบเนี่ยมันเท่ากี่เท่าไหร่อ่ะสี่สี่สิบหกก็เกือบยี่สิบกิโลอ่ะ
อ่าประมาณ
เนาะ แล้วความเร็วเนี่ยฮะความตรงเขาเรียกอะไรทางตรงยาวๆเนี่ยกิโลกว่าฮะแต่ละคันก็ใส่กันเข้าไปเลยฮะ
อ่าฮะ
มีเท่าไหร่ใส่มาหมด
อย่างอย่างรถประมาณของ ในรุ่นนี้ก็สองร้อยก็มีให้เห็น
มีแน่นะเนาะ
ถ้าถ้าเป็นระดับแบบเอ่อพวกซุปเปอร์คาร์ก็ต้องมีสามร้อยเกือบเกือบสามร้อย
ใช่ใช่ โอ้โหเนี่ยผมดูรายชื่อแล้วเนี่ยฮะพี่น้องชาวเสรีไทยตื่นยังครับเจ้าอู๊ดฮะกรกฎยามโสภานะฮะโอ้โหเข้ามาโอเพ่นอันดับสองเลยนะฮะ นี่อ๋อโอ้โหโอ้โหไม่ธรรมดาครับน้องนุ่นนี่ขึ้นมา อเลยนะสี่อเลยนะ
อ่าฮะ
โอ้ผู้หญิงนั่นแหละเขาเป็น fashionista ครับเดี๋ยวดูแล้วกัน
อ่าฮะ
รถจากโอ้นี่มีหลากหลายค่ายครับนี่ขาวแดงนี่ก็ต้องแน่นอนฮะ วี พี สามสิบสองฮะ
ต้องพวกโค้นะมิ
แก๊งวี พี สามสิบสองฮะ
มิซูบิชิส่วนใหญ่จะมา อยู่ในก้นของ วี พี สามสอง เพียวดูอิต
นะเจ้าเพียวหายไวๆนะครับน้องชายครับ หายไวๆครับเพียวนี่ครับตอนนี้รถเข้ากิจสตาร์ทอยู่นะครับ
อย่าลืมนะช่วยกันแชร์เพจ Racing Car Thailand กันด้วยนะจ๊ะดูอยู่ในขณะนี้โอ้โหมีคนรับชมใหม่เพียบนะฮะ
<laughs>
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะฮะกดแพรเอ่อกดแชร์หน่อยแล้ว
กดแพ้เลยเหรอเฮ้ยกดแพ้เลยเว้ยพี่โมแม่งลิ้นพันแล้วว่าเช้าลิ้นแข็ง
กดแพร แพรเขาเรียกอะไรนะเปิดเปิด
<laughs> ฮะอะไรอะไรอะไร
แบบเวลาเปิดร้านอะ
ฮะอะไรวะเปิดร้านคืออะไรวะ
เปิดผ้าแพรอะไรอะ
โอ๊บโอ้ยมันแพ้กูป้ายปะโทมันยังลากไม่ได้มันแถดีกว่าเฮ้ยมันพูดผิดก็บอกพูดผิดดิวะ เฮ้ยพี่โมเจ้าปอเขาบอกว่าอากาศแบบนี้พี่ป๊อปพี่โมไม่อาบน้ำมาแน่นอน
ถูกต้องฮะ
ว้าวสาวๆครับโอ้โห ที เอ็น ซี จ้า น่ารักจริงเลย
ทีเอ็นซีติ๊กเกอร์
อย่าไปอยู่ใกล้ๆตากล้องนะพี่เตือนก่อนนะคะ
ดูขนหน่อยแล้วขอขอซูมดูขนหน่อยแล้ว
อะไรอ่ะพี่โมเอาอีกแล้วอะไรมาดู
ขนบนผม
อะไรก็
ขนบนหัว
มาดูทำไมเราโอ้ดูสวยๆดิคะห้านาทีโอ้แป๊บเดียวไปห้านาทีแล้วครับพี่โมครับ
เออ
ดูครับลงไปครับ บอกเลยฮะโอ้โห ดูครับ เยอะไหม
เยอะโอ้โหก็บอกแล้วสามสิบเจ็ดคันน่ะ
ถูก <laughs> คือจริงๆอะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพี่โมเนี่ยเขาจะเป็นคนเช็คชื่อรถทุกรุ่นนะครับและแต่ละรุ่นเนี่ยก็สามสิบกว่าคัน
อ่า อ่าฮะ
นะครับแล้วคุณผู้ชมคิดดูว่าพี่โมเช็คชื่อ สิบหก สิบเจ็ดรุ่นน่ะ <laughs> กี่ร้อยคนน่ะโอ้โห
อ่าฮะ
เรียกว่า
อันนี้ไงแฮร์รี่ควีนมาแล้วเนี่ยหกสองเนี่ยเห็นตูดตูดอ่า
ไหนแฮร์รี่ควีนอ๋อเนี่ยหกสองเห็นตูดปึ๊ดปึ๊ดโอ้ย
อาร์ เซเว่น เอสอาร์
โอ้ยมี
ซี Shop นะมีเจ้าหนงก๋วยเตี๋ยวเรือแสนห้านะ
เออมาครบเลยเนี่ย
เจ้าฉลามมา
นะเจ้าฉลามนะเออี
เอซีดิโอโก้ก็อยู่นั้นอยู่แล้วนะฮะ
อ่า นี่ไงเอซิริโก้ใครเห็นแล้วนะ
อ่ามีลิควิดโมเล่มีอาร์
อ๋อลิควิโมเล่โอ้มาเพียบเลย
เซเว่น
นะครับ
เอก็เห็น
หลากหลายเลย
ธง บี อาร์ ดี บางมดนะ
ใช่ครับ
แต่ข้างหน้าเรานี่ขอขอบคุณนะฮะบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลนะฮะ
นี่แหละฮะ
รถ safety car นะฮะ
รถเซตพิคานะครับขับโดยนันหนุนนะครับเรียกว่าบึกบึนนะฮะ
นะฮะ สิวดลออโต้พาร์ท
อะไรนะ อะไรศิวดล
นี่
อ๋อนี่ฮะสี่สี่เจ็ด
อ่า เอ่ยเอ่ยหน่อยเอ่ยเอ่ยเอ่ย
อ๋อสี่สี่เจ็ดฮะศิวดลออโต้พาร์ทครับอยู่ในรุ่น New Gen พี่
อ่าลิควิดโมเล่เข้ามาแล้วหมายเลขสองศูนย์
นะ ไหน อ๋อนี่ไงยี่แปดยี่แปดยี่แปดคนเชียร์อยู่
เดี๋ยวไป นี่อ่า
เนี่ยเนี่ยนะอ่าเอซีเดียวอ่าเชฟโรเลตน้องผู้หญิงขับนะ
เชฟโรเลตโซนิก
นะครับ สวัสดีกำนันแรมครับพี่โมพี่ป๊อปสุดหล่อครับผมหล่อสู้พี่แรมไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวใครที่เป็นกองเชียร์กำนันแรมนะเดี๋ยวมาดูโคคาโคล่าของเขานะ
คิดดูพ้นโอ้โหจะไปโค้งที่สิบสองแล้วท้ายแถว
<laughs> เยอะจริงๆครับเดี๋ยวรอให้นายสนามจัดแบบอ้าว
มาชาวเกาหัวเลยมาดู
มาละพี่โมใครเนี่ย
มาดู
สี่สี่หกอันดับหนึ่งโพครับ
สี่สี่หกครับประพลจันยาศักดิ์นี่ตำแหน่งโพโฟตอนนะฮะ
โอ้ประพล
และซิงกาลาด
สู้ๆครับประพลนี่โอ้โหสเวน street ด้วยนะแหน่เราในสายแนว street สิเนี่ยอะ
อ่ะมาดู
เสื้อผ้าแบรนด์นี้นะครับผมก็ใส่นะ
บังอูดหน่อยหมายเลขสามสี่ศูนย์
ไหนบางอุด ไหนไหนใจเย็นครับกล้องบอกเดินไม่ไหวครับไก่
ขา ขาแข็งขาแข็ง
<laughs> ขาแข็งอ่ะ
มาแล้วครับคันนี้ครับ
โอ้โหนี่ฮะ นี่แหละครับ
สามสี่ศูนย์กรกฎยามโสภาบาอูด
โอ้โหบังโอดพี่น้องชาวเสรีไทยเชียร์เขาครับ
เปลี่ยน body มาเลย
เปลี่ยน body ครับเมื่อวานบอกว่า
ใจในแน่มาก
รถมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับตอนนี้น่าจะ ปรับจูนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
กิจสตาร์ทอันดับที่สามหมายเลขสามสามสองครับ
ครับ
กล้องบอกทันไหมวะเนี่ย
บ่ายสามนาทีครับทีมงานออกครับเหลือไว้หนึ่งขั้นครับ นี่ครับ อาร์ เซเว่น ครับ นี่แหละครับหกสองครับ
สาม หกสองอันดับที่สี่ครับชุติการมวยดีคันนี้ฮะ
นี่แหละครับนี่แหละครับเจ้านุ่นครับ
บัตรบี เอ็ม เอส นะฮะ
บีเอ็ม เอส อู่ข้าวอู่น้ำบูไทม์ อาร์ หนึ่ง ไปคิดยาคาโกเดี๋ยวอะไรเนี่ยบริษัทอะไรเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยแล้วอ่านไม่ทันวันนุ่น
อามา อันดับต่อมาหน่อย
โอ้โหนุ่นบอกให้อ่านให้หน่อยเอาอ่านไม่ทันจริงวันนุ่นเลย อ่า
มาดูอันดับต่อมาครับหมายเลขเก้าเจ็ดครับเดชนภาศรีเทพฮะ อาร์ เซเว่น
นี่ครับเดชภาสู้ๆครับเดชภาไปข้างหน้าเอ้ยนั่นละที่หนึ่งถูกต้องครับ ถูกต้องครับที่หนึ่งเลยนะฮะเดชภาศรีเทพ เอาละครับสี่รอบสนามครับอ้าวออกมาครับโอ้โหเห็นไหมฮะทีมงานยังออกไม่หมดเลยครับเดินไม่หมดฮะไกล
มาดูคัน
อีกคันหนึ่ง บี อาร์ ดี ใครเอ่ยพี่
สามสองสามอนุวัฒน์ธัญญาวัฒนานั่นเอง บี อาร์ ดี บี อาร์ ดี
โอ้ยล้ารอรอรอสู้ๆครับอนุวัฒน์นี่เออแสงเขาแสงเขาแสงเขาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมทุกคนนี่พยายาม
บี อาร์ดี
create ท่ามานะฮะ
อ่า
นี่มันคือสนามส่งท้ายแล้วนะคุณต้อง create ให้ดีนะครับนี่สนามส่งท้ายของพวกคุณแล้วนะครับ เรียกว่าสนามแชมป์ประจำปี
มาหมายเลขแปดเก้าคันนี้ครับกิจสตาร์ที่เจ็ดครับอเนกพุ่มจันจันจัน
ไปครับ โอ้โห อเนกสู้ๆนะอเนกเยี่ยมตื่นยังนั่นแหละตื่นแล้วนะ
มั่นใจเว้ยมั่นใจเว้ย
มั่นใจมั่นใจมั่นใจนะครับโอ้มีไม่ได้เข้า grid start ไปหลายคันอยู่
มาดู อันดับที่แปดฮะรถแข่งหมายเลขสี่ห้าเจ็ดคณิตภูมิพิบูลนุรักษ์ฮะอันดับที่เก้าหมายเลขสามสองศูนย์ขจรศักดิ์สวัสดิมงคลกิจสตาร์ที่สิบหมายเลขสองเก้าห้าสิริภพตั้งบุรณกุลกิจสตาร์ที่สิบเอ็ดหมายเลขสามสี่เจ็ดนุตินาคพันธ์กิจสตาร์ที่สิบสองหมายเลขเก้าอธิชัยชนะคต กิจสตาร์ที่สิบสามหมายเลขสองกิตภาสบัวดำกิจสตาร์ที่สิบสามเอ่อโทษครับกิจสตาร์ที่สิบสี่หมายเลขห้าศูนย์สิทธินันท์โพเจริญกิจสตาร์ที่สิบห้าหมายเลขเจ็ดห้าชัชวาลสรุตานนท์กิจสตาร์ที่สิบหกหมายเลขสามสี่หนึ่งนพรัตน์สว่างวง กิจสตาร์ที่สิบเจ็ดหมายเลขสองแปดสามอนุสรณ์มีสุข กิจสตาร์ทที่สิบแปดหมายเลขสามศูนย์แปดวรพลสหพัฒประภพ กิจสตาร์ทที่สิบเก้าหมายเลขสามสองสี่ปัญญาคนเพียร กิจสตาร์ทที่ยี่สิบหมายเลขสองเจ็ดเก้านันทชัยทวินมาศกิจสตาร์ทที่ยี่สิบเอ็ดหมายเลขหนึ่งสามสามภากรสพุณะ ศิลปินกิจสตาร์ทที่ยี่สิบสองหมายเลขสามห้าหกศักดิ์สิทธิ์สกุลโชครุ่งเรือง กิจสตาร์ทที่ยี่สิบสามหมายเลขสามสามแปดวีรพัฒน์อินทปัญญากิจสตาร์ทที่ยี่สิบสี่หมายเลขสามหนึ่งหนึ่งวันนานวรนันท์นะศรีประเสริฐกิจสตาร์ทที่ยี่สิบห้าหมายเลขสามสี่หกธนวิทย์คุณพรหมกิจสตาร์ทที่ยี่สิบหกหมายเลขสองเก้าสามสุชนเกตรชนกิจสตาร์ทที่ยี่สิบเจ็ดหมายเลขสี่สี่เจ็ดศิวดลสุเนตา ยี่สิบแปดครับวริศพันธ์บวรทัศน์รัตนสิรินะฮะกิจสตาร์ทที่ยี่สิบเก้านี่นิรันดร์ประหยัดทรัพย์โอ้โห เพียบ
โอ้โหเรียกว่า เพียบเลยทีเดียวนะครับแม่พี่โมเหนื่อยไหมน่าจะเหนื่อย
นี่ยังพูดไม่หมดนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เอาเท่าที่พูดได้นะครับ โอ้โหเรียกว่าเดี๋ยวเราดูเวลาที่เขาทำกันได้นะครับมาพลเนี่ยหัวหัวนี่อยู่ที่สองนาทีศูนย์หนึ่งนะครับ ไม่ธรรมดานะครับน้องๆพวกนี้นะครับ สวัสดีครับคุณนูโน่ ชัยชนิน อาร์ ที เอ็ม รามอินทราล้อแม็กเพื่อนผมเอง ตื่นแล้ววะอ๋อตื่นแล้วดีต้องไปดูร้านตานุ่น นะครับตามชมฮะ สวัสดีครับคุณอมรินทร์เกิดแย้มครับโอ้โหนี่ เอฟ ซี เลยนะครับทีมงาน วี หก Production ขึ้นชื่อเรื่องภาพอยู่แล้วนะครับแม่ ได้ครับได้ครับ โอ้โหเชียร์กันมาครับน้องนุ่นสู้ๆเพียบเลยครับ น้องนุ่นสู้ๆเพียบเลยครับพี่โมเพียบเลยจริงๆนะ
อืม
รถตรงนี้ครับสามสิบเจ็ดคันนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับที่สนามช้างแห่งนี้ครับ
อ่า
เรียกว่าสนามนี้มันดุเดือดนะครับพี่โมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เพราะว่าเป็นสนามสุดท้ายที่เขาจะเก็บคะแนนสะสมเพื่อ
แชมป์ประจำป
เป็นแชมป์ประจำปีนะฮะ
ี นะครับเรียกว่า
เชื่อเฉือนกันแต้มต่อแต้มมาบอกว่าต้องอาศัยคะแนนเขาเรียกว่าคะแนนพิเศษจากการประชุมมาช่วย <laughs> ต้องเข้าร่วมประชุม
<laughs> คะแนนจิตพิสัย
อย่าลืมนะปีหน้าคะแนนประชุมนี่มีผลเลยเห็นไหมล่ะบอกแล้ว
เสียงเป็นไงฮะ
นักแข่งต้องประชุม
ได้ยินเสียงไหมฮะได้ยินเสียงรุ่นพ่อไหมนี่ฮะดูครับนี่บรรยากาศนี่ฮะนี่ครับในพิษต่างๆนะครับเย็นนะหนาว
ก็จะเห็นส่วนใหญ่ใส่แมสกันนะฮะ
ครับใส่เสื้อกันหนาวด้วยเห็นไหมหนาวสิบแปดองศาเย็นจริงๆครับเย็นมากๆเลยดีกว่า อ้าวใครรักใครชอบใครครับพิมพ์เข้ามาทำอะไรที่ไหนอย่างไรพิมพ์เข้ามาครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์กันให้นะครับ ช่วงนี้ให้นักแข่งไป Formation Lap ก่อนนะครับเราทำการ Rolling Start อีกไหมเหมือนเดิม
ใช่ครับทุกรุ่นเลย
นะครับ Rolling Start ครับเหมือนทุกครั้งครับเราจะไม่ใช้โอ้โห
โอ้โห Lancer อี เอ็กซ์ ต่อกันสามคันลำดับต่อกัน
หล่อหล่อหล่อโอ้โหนี่ครับเป็นไงฮะหล่อไหมฮะเห็นป้ายคล้องคอไหมครับคุณผู้ชมเห็นป้ายคล้องคอไหมฮะ
เป็น limited นะ limited ใช้ถึงปีหน้าเลยนะเป็น
เป็น limited นะครับ ป้ายคล้องคอนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับคุณมีแล้วเนี่ยนะฮะคุณจะไปได้ทุกสนามของปีหน้าเลยนะพี่โม
แน่นอน
และมันน่ะไม่ใช่แค่ป้ายคล้องคอนะครับมันมีมูลค่ามากกว่านั้นนะครับ
อ่า
เพราะว่า คุณสามารถเก็บเป็นที่ระลึกได้
ใช่บางคนแบบใช้คล้องเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในตู้โชว์นะฮะ
นี่เห็นไหมฮะทุกคนที่มีป้ายคล้องคอนะครับ
ฮัลโหล เฮ้ยนี่ดาราฮอลลีวูดนี่นะเล่นหลายเรื่องนะผมจำจำได้ผู้ชายคนนี้
ใคร ใครอ่าเล่นเล่นเอาให้จบนะเอาให้จบ นะฮะจบนะฮะเอาให้จบนะฮะ <laughs> เอาไปพี่โมแล้วพูดแล้วก็ไปทิ้งผมแล้วเห็นไหม นี่ฮะ ดูครับบรรยากาศตรงนี้ครับรถทั้งหมดสามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ดนะครับ สามสิบเจ็ดคันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ คือมีทั้งหมดสิบสองโค้งด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับสิบสองโค้งด้วยกันนะครับโอ้โหหน้าตารอๆกันทั้งนั้นนะครับดูนะฮะ
โอ้โหดูเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวทักทายกันนะทักทายกันก่อนนะครับเอ่อคุณณัฐกรนะครับอากาศเย็นไหมครับเย็นดีครับสิบแปดองศา แจ๊สสามหกหกจัดจ้านในย่านนี้ได้จ้า
อ่า บรรยากาศนี่ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะ
ได้ฮะใช่ใช่ฮะเย็นจริงๆครับ เอ่อพาชมพิษสามสองหน่อยครับพี่โมเดี๋ยวให้พี่โมพาลงไปนะครับให้พี่โมเดินให้นะฮะ
ถ้ามีเวลาหรือถ้ามีเวลาเดี๋ยวพาไปนะฮะ
ครับ เอ่อสี่สี่หกครับเบนซ์สู้ๆครับจากคุณกายครับพี่ เอ เอส อาร์ ซี สู้ๆครับจากคุณบอยเก้ากิโลครับอะไรเก้ากิโลฮะ มันหนักถึงเก้ากิโลเลยเหรอพี่ คุณพงเด็กนะครับพงเด็กนะครับสู้ตายครับทีม ซี อี โอ อ๋อนี่ไงทีมซี
อืมอืมอืม
อีโอก็ส่งเข้ามาหลายคันนะทีม ซี อี โอ นะครับผมเคยไปถามเขาทีมซี
อย่าลืมนะอย่าดูอย่างเดียวนะกดแชร์ให้เราด้วยนะไม่ใช่ดูเพลินๆลืมไง
อี โอแปลว่าอะไร พี่โมรู้ไหม พี่โมได้ยินผมไหมแน่ว่า ซี อี โอ เขาแปลว่าอะไร
ซี อี โอ ฮะเขาตอบมาแล้วเหรอ
เออ เขาบอกเว้ย ซี อี โอ ผมก็คิดว่าตอนเหมือนคิดเหมือนพี่โมอ่ะเขาบอกว่าอะไรนะประธานใช่ไหมเขาบอกว่าเปล่าพี่ไม่รู้จะตั้งอะไรอ่ะตั้งเล่นๆปะโถมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะทีมตั้งเล่นๆนะฮะ
ประธาน อ่าฮะ อ่า <laughs>
เอ่อ อะไรเนี่ยฮะวิเชียโอภาคคงทนรุ่นรุ่นไหนครับโอภาคคงทนนี่ลงหลายรุ่น
หลายรุ่น
แต่ที่ไฮไลท์ของเขาคือ อี สี่สิบห้า
อ่าฮะ
เขาจะมีสิงห์ทนกับคงทนผมจำได้นะครับดูเขาแล้วกันนะครับตามเขาไปเรื่อยๆเอาละครับหัวขบวนเข้าสู่ทางตรงเดี๋ยวดูครับปล่อยไหมปล่อย
อ่าฮะ แถวสวยไหมแถวสวยไหม ดูนะฮะสี่รอบสนามไฟแดงดับครับเริ่มการแข่งขันในรุ่นของ
เอาแล้ว
ซี หนึ่งแปด Racing Car สามสิบเจ็ดคัน
เอาละครับมาเข้าสู่ในทีหนึ่งครับตอนนี้ครับเดี๋ยวดูครับไล่เรียงกันมาครับคุณผู้ชมครับแหมเรียกว่าน้องๆพวกนี้นะครับเวลาดีทุกคนเลยทีเดียวนะครับ
บางคนพร้อมจะขึ้น F แล้วจ้าปีหน้า
ใช่ครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับมาเป็นแผงเลยครับนี่ฮะโอ้โหนี่ครับพลังหมูกระทะครับหมายเลขหกสองนี่น้องผู้หญิงนะครับพี่โม
อ่าเนี่ยรถชมพูชมพูคันนี้ม่วงๆนะฮะ
นั่นแหละครับ นี่ครับโอ้โหบังลายครับบังลายได้ดีครับสี่สี่หกครับประพลจันยาศักดิ์ครับบังลายอยู่ครับตอนนี้ครับแล้วเจ้าอู๊ดครับโอ้เจ้าอู๊ดครับกรกฎจามโสภาครับพี่น้องชาวเสรีไทยต้องเชียร์เขาครับส่งใจกันเข้ามาครับพี่โมครับโอ้โห
อันดับหนึ่งมาละเอ อ เอาละครับแยก เอามาครับมาโค้งยูเทิร์นทีสามในตอนนี้นะฮะแล้วกำลังจะผ่านทีสี่
นี่ฮะ นี่ครับมาแล้วครับโอ้โหขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับหมายเลขสี่ห้าหนึ่งครับสี่ห้าหนึ่งหรือสี่ห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ดครับ
สี่ห้าเจ็ดคณิตภูมิ
โอ้โหเขาครับเข้ามาสู่ที่สี่ครับ
เอาละครับบางอูดฮะบางอูด
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหสไลด์อีกแล้วครับบังอูดเสียอาการอีกแล้วครับบังอูด
บางอยู่ไหมบางอยู่ไหมบางอยู่ไหมสามสี่ศูนย์ บางอูด บางอูดเอ
บังอูดหลุดไปแล้วครับโอ้โหเป๋แล้วหมุนจนได้ครับแหมน่าเสียดายจริงๆครับกรกฎจาโสภาครับหมุนรถออกไปครับ เอามาดูกันต่อครับ
เอาละครับทำให้น้องนุ่นขึ้นมาได้หนึ่งอันดับแล้ว
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับแค่รอบแรกเท่านั้นครับในโค้งทีสี่ครับเสียอาการออกไปมาดูตรงนี้ต่อครับนี่ครับผู้นำหรือเปล่า
ผู้นำประพลจันยาศักดิ์แม่
โอ้โหไปแล้วครับโอ้รถแหมดึงกันไปโอ้โห
เดชนภาศรีเทพก็เท่ากับว่าอยู่ที่สอง
ครับผมตอนนี้ขยับขึ้นมานะครับสี่ห้าเจ็ดครับคณิตภูมิ
อ๋อ
นะครับคุณโมดูสติ๊กเกอร์ไปเลยครับนี่ครับหมายเลขหกสองครับ
อ่า
มาแล้วครับน้องผู้หญิงของเราครับแฮร์รี่ควีนครับ
น้องนุ่นอยู่ที่สามนะอาเซเว่นที่สี่
โอ้อาร์เซเว่นก็ตามมาครับแล้วเขียวๆนั่นอีกคันครับสามสองศูนย์นั่นเป็นขจรศักดิ์สวัสดิมงคลครับแหมเรียกว่าตอนนี้ฮะไล่เรียงกันมาก่อนครับเดือดแต่เช้าเลยครับแหมเสียดายแทนครับบังบูธครับหลุดออกไปนี่ครับก็มาสู่นี่ครับจะเข้าสู่ทีสิบเอ็ดนะครับสี่ห้าเจ็ดนะครับสี่ห้าเจ็ดคณิตภูมิครับขึ้นไปอันดับสองและน้องผู้หญิงคนนี้ครับแฮร์รี่ควีนเชียร์เขาครับพลังหมูกระทะของเธอจะช่วยเขาได้หรือไม่ฮะ
สี่ห้าเจ็ดชนิภูมิเนี่ยอยู่ที่สองอ่า อ่าอากาศหนาวๆหมูกระทะนี่ฟินเหลือเกินนะกินทุกคืน
<laughs> พี่โมอ่ะแซวน้องเราโอ้โห โอ้โหแล้วดูครับดูข้างหลังครับมาเพียบเลยครับดูข้างหลังครับโอ้โหแดกเลสซิ่งครับตอนนี้แดกเลสซิ่งครับผู้ชมครับ
มามาดูกลุ่มนี้กันบ้าง แพ้ครับ เป็น ต้องบอกว่ามาเป็นแพกล้วยทอด
สามสองสามนี่ครับ
บี อาร์ ดี
บี อาร์ ดี ครับสามสองสามเดี๋ยวผมดูให้นะครับแหมรายชื่อมันจะขึ้นไม่ทันครับ
โอ้ขับกันเร็วฮะ
เร็วมากครับแหมตรงนี้นะจอมอนิเตอร์มันขึ้นไม่ทันเลยทีเดียว ไปครับไม่เป็นไรครับมาดูตรงนี้ฮะนี่ครับเก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ดนี่เด็ดนภาสีเทพครับกำลังเบียดกันอยู่กับสามสองศูนย์กระจรศักดิ์ครับกระจรศักดิ์เบียดได้ครับเอาแล้วกระจรมาได้ไหมอาร์
อ่ะ เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้ไหมเอา
เซเว่นอาร์ เซเว่น เอาคืน อาร์ เซเว่น เอาคืน อาร์ เซเว่น ทางใน อาร์ เซเว่น ทางในเป้าแล้วมาแล้วไปได้ไม่ได้ครับแหมลายยังเป็นของสามสองศูนย์ครับพี่โม
อ่า แต่สนามช้างนี่บอกว่า track กว้างบางทีนักแข่งบอกว่า track กว้างผมไปได้อะยังไงผมไปได้แต่ก็ต้องเราดูนิดนึงนะ
เออ อืมแต่บางสุดท้ายพอมันผิดลายอยู่นี่มันก็ต้องเข้า racing line อยู่ดีแหละฮะมาแล้วครับตอนนี้ครับสามสองศูนย์หนีอยู่ครับกระจรศักดิ์ครับกระจรศักดิ์นี่อยู่อันดับสี่อครับเขาลงอยู่ในขึ้นอ่า
อ่า
class open นะครับ class open นี่ครับแหมมากันเรื่อยๆครับ ไล่กลับกันเข้ามาครับนี่อันดับสาม สี่ ห้า หกนะฮะสาม
จ้า
สี่ ห้า หกนะครับในกลุ่มนี้นะครับ โหดูครับวีออสไม่ยอมเลยครับ
ออสครับออสออสมา
ออดออดไม่ยอมครับนี่ฮะนี่ครับน้องผู้หญิงครับพลังแฮร์รี่ควีนครับหมูกระทะครับตามอยู่ครับสีชมพูชมพูอย่างนั้นนะฮะนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่งครับนี่ฉลามฉลาม
อ่ากลุ่มของฉลามแล้วกลุ่มของฉลาม
โอ้โหนี่ฮะแปดเก้านะครับ เอ อี นี่ฮะ เอ อี แปดเก้าใครเป็นพี่น้อง เอ เอ ครับอันเนกพุ่มจันทร์นั่นเองครับแหมนึกว่าใคร โอ้โหรถเยอะจริงๆครับพี่นี่ครับมาตัดที่ที่สามสี่เจ็ด
แม่ ไอ้นี่น่าจะนุตินักพันนะฮะสามสี่เจ็ด
ใช่ไหมสามสิบใช่เลยนุติหน้าทางครับพี่โมก็จำรถได้ครับหมายเลขห้าสิบครับสิทธินันท์โพธิเจริญครับนี่ก็เป็นกลุ่มที่อันดับแปดเก้าสิบครับโอ้โห
กลุ่ม แปดเก้าสิบยังติดอันดับ top สิบอยู่ top สิบอยู่
ยังอยู่ในหนึ่งหนึ่งแหมเขาเรียกว่ามีหลายคลาสครับผู้ชมเขาอาจจะเป็นที่หนึ่งของคลาสนั้นๆก็ได้นะครับ
อ่า อ่า อ่าแต่ไม่สนใจคาแล้วผมต้องการยืนหนึ่งเท่านั้นโพเดียมต้องการยืนหนึ่ง
โอ้โห <laughs> มันเดือดนะมันเดือดครับนี่ครับนี่อีกกลุ่มแปดนะครับแปดเก้าสิบนะครับนี่ครับอ้าวบางอู๊ดยังอยู่ในการแข่งขันนะครับที่ดูรายชื่อตรงนี้นะครับ
อ่าอ่าเพราะว่าหลุดไปมัน run off มันกว้างไงรถไม่เสียหาย
น่าไม่เสียหายครับ
แข่งได้แข่งกันไปอ่ะ
เอาแล้วครับมาสู่ทางหน้าเส้นแล้วครับนี่ฮะตรงนี้นะฮะเมื่อวานตรงจุดนี้นะครับ drag racing กันเพียบเลยฮะขี่หัวกันน่าดูโอ้ยเอาแล้วครับเหลือสองรอบสนามเท่านั้นครับจากความมันสี่รอบแหมรวดเร็วจริงๆครับ
<laughs>
เร็วมากๆนะฮะ
ตอนนี้น่าจะมีการน็อกรอบกันบ้างหรือยังนะครับ
ครับเดี๋ยวมาดู
มีส่งฝาอ้าวมีหมุนไปหนึ่งลำแล้วเอาละครับหมายเลขสามสองสี่ อ่า เป็น อี เอ็กซ์ นะฮะเป็น อี เอ็กซ์อยู่ในกวนกวนของก็เอ๋ยก็ไก่พี่ไก่นะ
อ่า อ๋อของพี่ไก่นั่นเองนะครับ
อ่ากวนรถแข่งพี่ไก่นะ
นี่ครับมาครับวีออสอีกคันครับนี่ครับตามมาครับหมายเลขเจ็ดสิบสามนะครับนี่ฮะพงศักดิ์เอาโหพงศักดิ์ชุ่มช่วยแสงข้างในเลยเหรอพุ่มช่วยพุ่มช่วยแสงอนุสรณ์มีสุขอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยโอ้โหดูครับดูครับอนุสรณ์มีสุขจะเอายังไงครับอนุสรณ์มีสุขอนุสรณ์มีสุขครับกดดันเข้ามาครับอนุศักดิ์ครับโอ้โหหมายเลขเจ็ดสามครับดีครับแล้วมาเบียดข้างหน้าอีกโอ้โห
ชุ่มช่วย มองครับ โอ้
อะไรวะเนี่ยนุตินาคพันธ์โดนครับนุตินาคพันธ์โดนไปอีกคันนึงครับเอาแล้วครับวีออฟไม่ยอมครับ
เออ มอง เอามองแล้วไว้มองแล้วเฮ้ยจะ
เฮ้ยเข้าทีสี่เข้าทีสี่เดี๋ยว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 
จะเล่นอะไรกูเล่นเล่นเล่นอะไรโอ้โห
โอ้ย ใจเย็นครับนี่ครับนุตินาคพันธ์โดนไป
มอง มองซ้ายมองขวาเลยตะเกียโอ้โห
โอ้โหหักกระจกทิ้งครับ
ตาล็อกแรกล็อกแรกอะ
ถึงก็หักกระจกทิ้งครับไม่มองกระจกหลังกันทีเดียวโอ้โหมันจริงๆครับนี่ครับสองแปดสามครับสองแปดสามเนี่ยอนุสรณ์มีสุขครับ
ตอนอ่า
อ่าดีครับหนึ่งสามสามไม่น่าจะใช่ใครครับนี่เจ้าจ๊อบครับเจ้าจ๊อบพากรเจ้าจ๊อบพากรโอ้โหพี่ลมพลาพี่น้องชาวปราจีนบุรีเชียร์เขาครับ
ภากร โฮม พี่ลมพลาโฮมรีสอร์ทใช่ไหมอ่า ไปเที่ยวไปเที่ยวเขาบอกว่ากำลังจะ
ไปเที่ยวได้เลยครับ
renovate นะเอาละครับสี่สี่หกคันนี้คือผู้นำฮะ
นี่ฮะกลับมาดูผู้นำนิดหน่อย
เพราะต้นประพลจันยาศักดิ์ตอนนี้กำลังที่จะรับป้ายรัดแลบ
โอ้โห ลาดแลบแล้วครับความเร็วของเขานะครับเวลาต่อรอบเขาสองนาทีเป๊ะเลยฮะประมาณสองนาทีนะครับ
สองศูนย์ศูนย์
ตอกเลขศูนย์เนี่ยเอ้ามาฮะนี่ครับมาแล้วครับอันดับสองอันดับสามครับ
นี่คณิตภูมิ สามนะฮะ
แล้วก็สี่ห้าตามกันมาครับ นั่นแหละครับยังอยู่ในเกมครับกับเจ้าอูดนะครับกรกฎยามโสภา นี่ครับหมายเลขสี่ห้าเจ็ดครับอันดับสอง overall ครับเขาอยู่ในรุ่น open ก็คือเป็นที่หนึ่งใน open นั่นแหละ
จ้ะ ก็ก็สมควรของเขาแหละ
นะครับโอ้โหเอาละครับน้องมาดูน้องผู้หญิงของเราดีกว่าครับแฮร์รี่ควีนนะครับแฮร์รี่ควีนชุติการมวยดีครับ ชุติการมวยดีเอ๊ะรถตกไปอ่ะรถตกตกไปครับพี่โอครับดูเมื่อกี้ครับดูเมื่อกี้ครับ
ก็อยู่
รถตกตกลงไปครับ นี่ไงฮะเห็นไหมผมบอกแล้วว่ารถตกลงไปครับเห็นเห็นเลยครับ อันนี้ฮะพังอูดอยู่ในเกมครับสามสี่ศูนย์ครับพี่น้อง
มานี่ครับโอ๊ต บอกแล้วอุตส่าห์เปลี่ยน body มาขอแข่งให้คุ้มหน่อย
<laughs>
ถึงหลุดไปรถไปได้ก็ขอไป
โอ้โหเฮ้ยนี่รถแข่งครับมาเป็นหน้ากระดานเลยครับดูครับดูครับรักใครเชียร์ใครเชียร์ครับนี่ครับเดวิดโมเล่ก็มีครับโอ้โหนี่ครับหมายเลขสองศูนย์ครับเดวิดโมเล่ทำไมฝาท้ายเปิดอ้าว
นานไง
แปดสิบเก้าครับอเนกพุ่มจันทร์
แปดเก้า เอาไปโอ้โห จีอาร์ด้วยไปหาเลยรู้รู้
ไปหาเลย ชิงเลยรู้งานนะเราอ่ะแหม
ตรงตรงค่ายตรงค่าย
ตรงค่ายเลยนะ เฮ้ยใครฝาท้ายเปิดคุณคุณแป๊บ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  ใครครับใครครับนั่นนะครับเห็นไหม โอ้โหนี่ฮะลิควิดโมเล่ครับเอาหมายเลขสองศูนย์ครับยังไงครับ
วลิตพันธ์
วลิตพันธ์
วลิตพันธ์นะ
บวรพัฒน์วัฒนสิรินะครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่จากบริกไทยแลนด์นะครับเมื่อกี้ก็นี่เจ้าขวัญเลยดูแลอยู่นะครับนี่สีเขียวๆเนี่ยฮะสามหกหกนะครับ
อ่า มาแล้วครับหล่อๆมาแล้วครับแลนเซอร์ เอ็กซ์ โอ้โห
โอ้โหรายชื่อมันขึ้นไม่เยอะหมดนะครับผมขออภัยฮะอ่านไม่เจอฮะ
มีทั้งฮอนด้ามีทั้งมิตซูมีทั้งโตโยต้าเอาเอาให้ครบ
เดี๋ยวพี่โมดูไปดูไปตามเกมไปนะครับ
อ่านะครับตอนนี้โอ้
อ้าวต้องออกไปแล้วฮะ
อ่าต้องออกครับ มาแล้วครับตอนนี้สี่สี่หกกำลังที่จะ
ยังไงฮะ
มารอๆแล้ว
เอาแล้วฮะเข้าโค้ง ที สิบสอง ครับเตรียมรับธงหมากรุกครับโอ้โหมาควันตุ๋ยรอบสุดท้ายพอดีเลย
นานไง พีชีพไหมพีชีพไหม
โอ้โห
พีชีพครับ
เรียบร้อยครับ
อันดับที่หนึ่งนะฮะโอ้โห
เรียบร้อยครับเข้าไปครับตามนี้ฮะ
สี่สี่หกประพลจันยาศักดิ์นะฮะ
เออตอนนี้ฮะมัน เอ่อเรียกว่าระบบที่มันขึ้นอยู่นะฮะมันอาจจะมีปัญหาสลับนิดหน่อยนะฮะอ่าตัว
อ่าฮะ
transporter ในในสนามมันอาจจะแบบรวนนิดนึง
รถ รถแข่งเยอะ
รถแข่งเยอะครับจับไม่ทันเลย นี่ครับตามนี้นะครับ จบไปครับ
เมื่อกี้รับธงกันไปแล้ว the winner นะสี่สี่หกประพลจันยาศักดิ์
โอ้โหดูกองเชียร์ ครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ ซี หกสิบห้า นะครับแล้วก็ ซี เจ็ด เค คา นะครับใครที่ชอบรุ่นเล็กๆก็ติดตามดูได้นะครับ ยังมีความมันอยู่นะครับ ตอนนี้ครับจบรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ โอ้โหยินดีกับนักแข่งทุกท่านครับกับ C สิบแปด ครับสี่รอบสนามเดือดกันแต่เช้านะฮะ บางทีรายชื่อมันอาจจะไม่ตรงนะครับผู้ผมต้องขออภัยนะครับเพราะเราดูจากหน้ามอนิเตอร์นะครับเราก็ จำได้ตรงนี้นะครับเพราะรถเยอะจริงๆนะครับสามสิบเจ็ดคัน
ห้า
ยังเข้าไม่หมดเลยฮะ <laughs>
ห้าเลสซิ่งคาร์สี่เจ็ดเคครับ
เป็นไงฮะสนุกไหมฮะ สนุกไหมครับอย่าไปไหนนะครับดูกันยาวๆนะครับสิบเก้ารุ่นนะครับผ่านไปแล้วสองนะครับเป็นไงฮะผมนี่ต้องพูดกันทั้งวันเลยนะฮะเดี๋ยว พี่ป๊อปกับพี่โมต้องอยู่เป็นเพื่อนกันทั้งวันนะอยู่ด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ฮะเข้ายังไม่หมดเลยครับเยอะจริงๆฮะนี่ฮะ เอ ซี เดโก้น้องผู้หญิงนะครับเข้าไปแล้วนะครับใครที่เป็นกองเชียร์ใครนะครับ นะฮะโอ้โหคนดูสวัสดีคนดู หนึ่งพัน คนนะฮะที่เข้ามาดูนะครับ
เอานะฮะขอประกาศเลยนะฮะ The Winner นะฮะ ในรุ่นของ ซี สิบแปด นะฮะ อันดับที่หนึ่งครับหมายเลขสี่สี่หกครับประพลจันยาศักดิ์อันดับที่สองครับคณิตภูมิพิบูลนุรักษ์อันดับที่สามครับชุติการมวยดีอันดับที่สี่ขจรศักดิ์สวัสดิมงคล อันดับที่ห้าอนุวัฒน์ธัญญาวัฒนาครับผม
นี่ฮะก็ยินดีกับนักแข่งทุกท่านนะครับรายชื่อตามนี้นะครับ โอ้โหเดือดไหมฮะ เดือดนะ สนุกนะอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวไปชมไฮไลท์มันๆแล้วชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วกลับมาลุยกันต่อนะจ๊ะ